จากกรณีที่เอ๋ มิรา ชลวิรัลวานิศ ยื่นฟ้องนายไพบูลย์ แสงเดือน หรือครูไพบูลย์ ผู้บริหารค่ายจ๊วดจ๊วดสตูดิโอ หรือผู้จัดการส่วนตัวของนักร้องสาวดังกระต่าย พรรณนิภา ซึ่งเป็นอดีตสามีในฐานะความผิดพรากผู้เยาว์และกระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ล่าสุดเอ๋ มิราได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าเธอชนะคดี โดยมีใจความว่า เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัดสินแล้ววันนี้คดีพรากผู้เยาว์จำคุก แปด ปี ชดใช้เงิน สามแสนห้าหมื่น บาทไม่รอลงอาญา โดยจำเลยมีความผิดอาญามาตรา สามหนึ่งเก้า จำคุกกระทงละ สอง ปี สี่ กระทงรวมเป็นจำคุก แปด ปี และให้ชดใช้ค่าเสียหาย สามแสนห้าหมื่น บาท โดยไม่รอลงอาญา และได้ระบุข้อความขอบคุณทนายและทุกๆคนที่ทวงความยุติธรรมคืนให้ผู้หญิงคนนี้ ขอบคุณจากหัวใจ ยังเชื่อว่ากฎหมายไม่เข้าข้างคนผิด ใครทำกรรมไว้จงรับกรรมนั้นไป ฟ้ามีตา คดีพรากผู้เยาว์